ข้างหลัง ยังงงๆอยู่ข้างหลังนะ มาลองนะ ให้พูดตามแต่ว่าให้ทำตรงกันข้าม ให้พูดตามผมแต่การปฏิบัติให้ทำตรงกันข้าม เอาใหม่ ลืมเอาใหม่เอาใหม่ ชกชู งงเลยทีนี้ชูชก ให้พูดตามผมแต่ว่าการปฏิบัติให้ทำตรงกันข้าม งงไหมงงไหม ชูชูแต่ให้ชกแต่ชู ชู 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 ชก เริ่มเข้าใจแล้วชก ชู ชกชู นั่งครับนั่ง นั่งนั่ง